สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ และนี่ก็คือ นับแกะ PODCAST กับเรื่องเหนือธรรมชาติ ในช่วงเวลาแบบนี้ผมคิดว่าใครๆก็น่าจะหาอะไรทำอะไรนะฮะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ ไม่ได้ปิ๊งไอเดียครับ จริงๆคิดไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ ถือว่ามีโอกาส ครับได้นั่งทำ ยังไงก็ช่วงนี้ถ้าจะออกไปไหนนะครับผมก็โปรดระมัดระวังตัวกันด้วยนะฮะผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าผมจะ เริ่มต้นเล่านะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อ แล้วก็ไม่มีความเชื่อในเรื่องแบบนี้เลยก็ว่าได้ จนมาถึงช่วงเวลาที่ ผมอยากจะขอเล่าประสบการณ์นี้ ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ขณะนี้นะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีได้นะครับผม กับเรื่องเล่าวันนี้สำหรับการเปิดคลิปวันนี้ วันแรกเลยนะเนี่ยนะฮะ จะต้องขอย้อนไปหาอดีต ในช่วงที่ผมยังเรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยชื่อดังติดทะเล ปูขาวหอยอร่อยเนี่ย ในช่วงชีวิตมหาลัยเนี่ยนะครับผมก็อย่างที่หลายๆคนรู้กัน มันเป็นช่วงเวลาที่คึกคะนอง ของชีวิตวัยรุ่นนั่นแหละครับ ที่ได้ออกมาใช้ชีวิตคนเดียว อยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์ หรืออยู่คอนโดก็ตามเนี่ย ตัวผมเองต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นเด็กเกเรคนหนึ่งเลยทีเดียว เจ็บมาเยอะครับช่วงนั้น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ผมกับแฟนก็ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เป็นปกติแหละนะครับ ซึ่งผมกับแฟนก็อาศัยอยู่ที่คอนโด โซนเส้นลงหาดบางแสนนะครับผมตรงข้ามร้านคอนเซปต์ นะฮะร้านเหล้าชื่อดังที่ปิดตัวลงไปได้หลายปีแล้ว ตอนนั้นเป็นช่วงพลบค่ำครับผม ก่อนที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แสงอาทิตย์ลอดผ่านผ้าม่านบางๆ แอร์ ยี่สิบห้า องศากับพัดลมเบอร์สามเนี่ย จัดว่าเป็นอะไรที่ ห่มผ้าก็ร้อนครับ จะไม่ห่มกันหนาวฝ่าเท้าเหลือเกิน ผมกับแฟนนอนหลับครับ กำลังนอนหลับพักผ่อนนะฮะ เพื่อที่จะไปสังสรรค์กันตอนกลางคืน ผมยังจำภาพในฝันได้ติดตาครับ เอ่อ มันเป็นภาพสีแน่นอนขอบคุณทุกคนนะครับ เอ่อ เสื้อผ้าที่ผมใส่ก็คือชุดนักเรียน ตอนนั้นกำลังนั่งอยู่กับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ที่ผมรู้จักกันดี ผมกำลังคุยเรื่องของ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมได้เจอ มาอาทิตย์กว่าๆเนี่ยนะฮะ ให้เธอได้ฟัง คุยเฉยๆอาทิตย์กว่าๆนี่แปลกไหมฮะ ขอชาวพันทิปเขาช่วยเหลือด่วนนะครับผม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ได้เล่า เรื่องของผู้หญิงคนนี้ให้เพื่อนผมฟัง ผู้หญิงคนนี้นะครับ ผมยาว มีผมสีทอง น่าจะยาวประมาณกลางๆหลังได้ หน้าตาลูกครึ่งสวยครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าเคยเห็นเธอที่ไหนด้วยซ้ำ แต่จัดได้ว่าเอ่อรักลูก สามพัน ยังไม่พอเลยครับ แต่ว่าคนที่รู้สึกแบบนั้นเนี่ยคือผมคนเดียวครับ สีหน้าของเพื่อนคนนั้นผมยังคงจำได้ดี แววตาที่ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ตัวเองได้ยิน ที่ผมบอกว่าได้คุยกับเธอคนนั้น ผมจำได้ว่ามือซ้ายของเขาจับแขนผมแน่น ใช่ครับ อย่างที่ทุกคนเข้าใจ เพื่อนผมพูดว่า นั่นแฟนเพื่อนกู ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณ ผู้เล่นฮะ ผู้เล่น สิ่งที่เพื่อนคนนั้นพูดกับผมนะครับ ก็คือว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะตายไปแล้วนะเว้ย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมไม่เคยอยากจะได้ยิน หรืออยากจะรู้เวลาที่ตัวเองอยู่ในฝัน คือความเป็นความตายของคน ผมลืมตาสลึมสลือตื่นขึ้นมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมรู้สึกตอนนั้นเนี่ยนะครับ ก็คือว่าแฟนของผมเนี่ยนอนหนุนแขนของผมอยู่ทางด้านขวามือ อาการที่ร่างกายขยับไม่ได้เนี่ยมันก็มาซะถูกที่ถูกเวลาเหลือเกิน ผมพยายามที่จะให้ตัวเองตื่น เพราะความรู้สึกจากฝันนี้มันยังแย่อยู่เลย แต่ต่อให้ร่างกายมันขยับไม่ได้เนี่ยครับ มันก็ยังรู้สึก ผมได้ยินเสียงของเส้นผมของตัวผมเอง เหมือนมีคนกำลัง กำลัง <laughs> กำลังอะไรวะเนี่ย เหมือนมีคนกำลังนะฮะ นั่งลูบหัวของผมอยู่เบาๆ จากทางด้านซ้ายมือ ผมรู้สึกได้เลย แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ไม่ใช่ตอนนี้ คือตอนนั้นเนี่ยนะครับ คอมันหันไปไม่ได้ไง มันหันไปมองไม่ได้ จิตใจตอนนั้นคือสิ่งที่ผมจำได้มาเสมอเนี่ย ผมจำคำของแม่ที่ผมเคารพรักได้ครับ แม่ผมบอกว่า ทุกครั้งที่มีปัญหาหรือเจออะไรร้ายๆเนี่ย ให้ท่องคาถาชินบัญชร แม่บอกเสมอว่า ถ้าท่องคาถานี้แล้วจะปลอดภัย ในจุดต่ำสุดของความกลัวตอนนั้นเนี่ยนะครับ คือเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แต่ว่าตอนนั้นไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่า หลังจากที่ผมตั้งนะโมสามจบแล้วเนี่ย ผมนึกขึ้นได้ครับตอนบวช หลวงพี่ ท่านสอนผมแค่ ให้ผมท่องบทแผ่เมตตา นี่หว่า ผมเลยเลือกที่จะข่มตาหลับครับสุดท้าย ผมก็ตื่นขึ้นเอง ตอนนั้นตะวันเริ่มจะตกดินไปแล้ว แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของเรื่องราวนี้แน่นอนนะครับ เวลาประมาณหนึ่ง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 ทุ่มครึ่งอะหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผม ผมกับแฟนก็ตื่นขึ้นมาในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน แต่สิ่งที่ผมแปลกใจ กับสิ่งที่ผมได้เห็นก็คือ สีหน้าของแฟน ของผมเอง เธอไม่กล้าเลยที่จะสบตาผมด้วยซ้ำนะครับ ผมรู้สึกว่ามือเธอสั่นเหมือนกันนะตอนนั้น ผมเคยเห็นมันมาก่อนมันเป็น เวลาที่เธอรู้สึกกลัว เธอบอกกับผมว่า เธอเห็นผู้หญิง ผมยาว สีทอง กำลังนั่งลูบหัวของผมอยู่ ในระหว่างที่เธอกำลังนอนหนุนแขนของผม และหันหน้ามาทางซ้าย แต่สิ่งที่เธอเห็นนั้นเธอไม่แน่ใจว่า มันเป็นความฝันหรือว่าเรื่องจริง เราทั้งคู่รู้สึกเหมือนกันครับ หลังจากตื่นนอนคืนนั้นไม่ใช่คืนนั้นดิ เย็นวันนั้น มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเรา หลังจากที่ผมฝันถึงเธอ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีใครนิ่งนอนใจนะ แฟนของผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เพื่อนผู้หญิง ผมยาวแต่ไม่ใช่ผมสีทองนะ เธอเรียกเพื่อนคนนั้นมา เพื่อนคนนั้นเปิดประตูเข้ามาในห้องผมเนี่ย ก้าวแรกที่เธอเปิดประตูห้องเข้ามาเนี่ยนะครับ เธอบอกเลยว่าเธอรู้สึกได้ว่า ห้องเนี้ย มีบางอย่างอยู่ ผมไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่ เพื่อนคนนั้นพูดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งเดียวกับ ที่ผมรู้สึกและผมเจอหรือเปล่า ในคืนเดียวกันครับ หลังจากที่ผมกลับจากเอ่อ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศช่วงกลางคืน ผมกลับมานอนคนเดียว ความรู้สึกมันยังตราตรึงอยู่นะฮะ แล้วก็ผมจะไปนอนที่อื่นก็ไม่ได้ เพราะว่านั่นเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคน ก็กลับบ้านไป ผมนอนคนเดียวครับ ผมเปิดทีวีทิ้งไว้ หลายๆคนเป็นผมเชื่อแบบนั้นนะ เวลาที่นอนคนเดียวจะไม่เปิดไฟ ก็เปิดทีวี ส่วนผมเปิดไฟไม่ได้ครับ มันแยงตา ก็เลยเปิดทีวีทิ้งไว้แทน แล้วก็ หรี่เสียงเบาๆ แอร์ยังคงเป็น ยี่สิบห้า องศา แล้วก็พัดลมเบอร์สาม คืนนั้นผมยังฝันอยู่ ผมกลับไปฝันถึงช่วงเวลา ที่ผมคบกับผู้หญิงคนนั้น คนที่ผมยาว และก็สีทอง เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันครับ ในวัยเรียนนะ ในวัยเรียน เราเรียนหนังสือด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน มันคือชีวิตของคนที่เป็นแฟนกันนะนะฮะ ผมรู้สึกสลึมสลือ ตา มองเห็นแสงจากทีวี เสียงซ่าของทีวี ผมยังรู้สึกขยับตัวไม่ได้ครับ อาการเดิมเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แปลกไป ผมรู้สึกมีคนนอนหนุนแขนผมอยู่ ผมยังคงหันไปมองไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นกี่โมงแล้ว ผมพยายามฝืนตัวเอง ที่จะหันไปดูว่าคนคนนั้นเป็นใคร และก็สิ่งสุดท้ายที่ผมจำได้ก็คือว่า ผมได้ยินเสียงไก่ขัน และทุกอย่างก็กลับเป็นปกติ แต่ก่อนหน้านั้น ผมได้ยินเสียง เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า เธอจะกลับมาหาผมทุกคืน และจะจากไปตอนรุ่งสาง นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันนี้ แต่นั่นยังไม่หมดนะครับ หลายปีผ่านมา ผมคิดว่าน่าจะประมาณหกปี ในห้องห้องใหม่ คอนโดใหม่ แฟนคนใหม่ สิ่งที่แฟนผมทักครั้งครั้งแรก คือเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เธอบอกว่า เธอเจอเส้นผม สีทอง อยู่บนเตียงนอน ทั้งทั้งที่ผมคิดว่าผมไม่ได้พาใครมาห้องนะ ตอนที่ผมอยู่คนเดียว อีกครั้งหนึ่งคือผมเป็นคนเจอเอง ผมเจอมันอยู่ในห้องน้ำตรงอ่างล้างหน้า ที่ผมใช้แปรงฟันและมองหน้าตัวเองทุกวัน สิ่งที่ผมหวังสุดท้ายก็คือว่า ทุกครั้งที่ผมหลับตา เอาน้ำล้างหน้า ลืมตาขึ้นมาในกระจก สิ่งที่ผมเจอจะไม่ใช่เธอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ตั้งใจฟังและมาถึงจุดๆนี้ ยังไงก็ฟังหูไว้หูนะครับผม แต่ขอบอกว่าเรื่องที่ผมเล่า คือประสบการณ์โดยตรงจากที่ผมเจอจริงๆ สุดท้ายนี้ถ้าชอบหรืออยากให้ผมเล่าเรื่องอื่นต่อจริงๆก็มีนะ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป กดไลค์นะครับถ้าชอบ กดแชร์ถ้าใครที่มีประสบการณ์เดียวกัน หรือถ้าคุณมีเรื่องอยากให้ผมเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง คอมเมนต์กันมาได้ครับ inbox มาก็ได้นะ ถ้าไม่อยากให้ คนอื่นเห็น สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมและติดตามกันในพอดแคสต์ ในตอนต่อไป ขอบคุณมากครับ